สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ ช่อง Upgrade Auto and Tech by Engineer เฟซก็ชื่อเดียวกันครับอย่าลืม sub นะครับ จะได้หากันเจอนะครับ พอดีเพิ่งตื่นครับ <laughs> ก็สักคลิปหนึ่งแล้วกัน มาส่งพี่ปั๊บเลย พี่ปั๊บโปเตโต้ครับ ดูไปดูมาก็เหมือนลิซ่าเนี่ยครับอ่ะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบsuspension ของทางด้านหลังครับ คือด้านหน้าน่ะก็ไม่ได้มีอะไรด้านหน้าคือมันดีอยู่แล้วทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ MacPherson Strut หรือจะเป็น Double Wishbone อะไรก็แล้วแต่อันนั้นคือมันดีอยู่แล้วมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือมันอยู่ข้างหลัง ก็คลิปนี้อยากบอกว่ามันเป็นทางเลือกนะครับลองตัดสินใจกันดูเดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปกันแล้วกันนะครับ ผมอยากจะบอกว่าก็ ความรู้สึกของคนมันก็ไม่เท่ากันอีก คือบางคนก็สัมผัสนิดหน่อยก็เจ็บ บางคนก็ต้องสัมผัสแรงหน่อยนะครับ บางคนก็ชอบแบบตบจูบตบจูบอ่ะเดี๋ยวขอคือวันนี้ผมจะไม่ถ่ายตัวรถนะครับเพราะว่าผมจะ cut scene ไปที่ใต้รถเลยเพื่อเราจะไปเน้นกันที่การทำงานของระบบ suspension กันดูนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็ก่อนจะไปดูก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักระบบ suspension ก่อนนะครับ ระบบ rear suspension ในจักรวาล The Fast มีกี่ระบบครับลืมบอกไปว่าสำหรับรถซาลูนหรือซีดานนะครับ หรือ SUV ก็ได้ก็คือก็ใช้ระบบเดียวกันติ๊กตอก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 หมดเวลาครับ <laughs> มีอยู่ 2 ระบบใหญ่ๆนะครับ คือเป็นระบบ Multi-Link และเป็นระบบTorsion Beam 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 ครับ ส่วนรถกระบะนี้ตัดทิ้งไปเลยนะครับ รถปิกอัพเนี่ยไม่เกี่ยวกันนะครับ รถปิกอัพเนี่ยคือเขาจะต้องใช้ระบบ Leaf Spring อยู่แล้วเพื่อบรรทุกของหนักนะครับ อันนั้นคือมันเป็นตามฟังก์ชันของเขาโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเลยบอกแล้วว่าเราเน้นกันดูกันแค่ฟังก์ชันการทำงานของมันนะครับเดี๋ยวเรา cut scene ไปใต้รถกันเลยนะครับครับก็ถึงระบบแรกแล้วครับ เป็นระบบเรียกว่า Multi Link นะครับดูง่ายๆนะครับมันจะมีจุดหมุนอยู่ 2 จุดอยู่ตรงนี้อันนี้เรียกว่า lower arm นะครับ คือมันก็สามารถดีไซน์ได้จะมีอาจ2ลิงก์3ลิงก์ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มันมีอย่างคันเนี้ยไอ lower arm เนี่ยมันก็จะเหมือนมุมแมลงมันจะพุ่งไปข้างหน้า เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเนี่ยมองเห็นไหม ชัดไหมเนี่ย มันก็พุ่งไปข้างหน้าบอกแล้วมันเหมือนมุมแมลงครับ แล้วก็มันจะมี upper arm อันหนึ่ง คล้ายๆคล้ายๆอย่างเงี้ยก็คล้ายๆ double wishbone เลยครับ2อันทำงานครับ โยกขึ้นโยกลงครับ ตอนนี้ผม ยกแม่แรงขึ้นถามว่าผมไม่ได้ใช้3ขารองมันปลอดภัยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตอนที่ผมจะยกเนี่ยรถมันราบต่ำกับพื้นนะครับคือมันไม่ทับตัวผม โอเคนะครับแล้วเราก็จะทำการทดลองดูฟังก์ชันมันอันนี้ผมยกที่ความสูงของล้อนะที่ไฟฉายผมส่งไป สูง8เซนนะครับผมยกสูง8เซนเท่ากัน เพียงล้อเดียวนะครับก็จะเท่ากันกับทุก suspension แล้วเดี๋ยวให้ดูกันนะครับการทำงานก็เดี๋ยวจะอธิบายค่อยๆไปนะครับ สมมุติว่าเราขับรถไป แล้วล้อข้างนี้ครับเหมือนกับว่าเราไปเหยียบ เนินอะไรเงี้ยหรือเหยียบลูกหินขึ้น เนี่ยคนที่นั่งฝั่งเนี้ยครับคนที่นั่งด้านหลังซ้ายเนี่ยครับก็ระบบ suspension ก็ทำงานให้เขานุ่มนวล ส่วนด้านขวานะครับเรามาดู ด้านขวาlower arm นะครับเขาก็จะตกลงตอนนี้ผมแปะ mark ไว้ด้วยคือถ้าดูแล้วเนี่ย ไม่รู้มองเห็นกันไหม ผมซูมก่อน คือ mark ก็องศาเนี่ย diff กันไม่เยอะนะครับ 2-3 องศาเท่านั้นเองแต่สิ่งที่ diff กันมากเหลือเกินเนี่ยคือ ตรงเห็นโช้คไหมครับ โช้คถูกปล่อยช่วยลงมาครับ เมื่อกี้ที่ผมถ่ายเดี๋ยวผมซูมไกลหน่อย คือโช้คอ่ะ ถูกปล่อยช่วยลงมาถึง3เซนติเมตรนะครับ จากไอ้ที่ สกปรกข้างบนนะครับ มันคือปลอกหุ้มโช้คด้านนอก ครับ อยากชี้เหลือเกินนะน่ะโช้คมันตกลงมาน่ะผม mark ไว้ตอนแรกนี่คือไอ้ตัวเนี้ยมันสนิทกับปลอกหุ้มโช้คเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนปลดแม่แรงออกให้ดูด้วยครับแล้วดูเรื่อง ทั้งลิงก์ทั้ง arm ทั้งโช้คมันทำงานยังไงอันนี้ มันเป็นยังไงคือคนที่นั่งฝั่งขวาเนี่ยครับจะได้รับความนุ่มนวลแบบ เหมือนเนี้ยเขาปลดลงมาให้เราเหมือนกับว่าไม่ไปกระทบกับฝั่งนู้นนะครับก็เป็นอิสระต่อกัน ก็ทำได้3เซนติเมตรนะครับตอนนี้คือถ้าวัดด้วย feeling เนี่ยมันคงวัดกันยากผมก็เลยวัดที่ตัว เอาโช้คเป็นหลักแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามา compare กันที่การให้ตัวของโช้คตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปถ่ายตรงนั้นผมเสริมนิดนึง ว่า ระบบตัวนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีในรถ ราคา 900,000 up นะครับก็คือตั้งแต่รุ่น Civic รุ่น Altis รุ่น Accord รุ่น Camry ขึ้นไปนะครับคือรถราคา จะว่าล้านหนึ่งเลยก็ได้มั้งเดี๋ยวนี้ครับ ก็ 1 ล้านบาทนะครับ ขึ้นไปก็จะเป็นระบบด้านหลังเนี้ยเป็น Multilink นะครับเดี๋ยวผมขอไปใส่ขาตั้งกล้องก่อน แล้วเดี๋ยวเราเอาแม่แรงลง แล้วก็ดูว่าการทำงานเขาเป็นยังไงครับ โอเคครับ ผมใส่ขาตั้งกล้องแล้ว แล้วก็เราเห็นน่าจะเห็น ไอตัว lower arm ฝั่งนี้ที่ถูกยกขึ้น แล้วก็ lower arm ฝั่งนี้ที่ตกลงกับโช้คที่ตกลงนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดแม่แรงให้ดูนะครับ ว่าการทำงานคือก็พยายามเน้นที่ฝั่งนี้ครับว่าไอดูที่ lower arm ของฝั่งเนี้ย มันดิดตัวกลับเขาก็ จะไม่เลยรู้สึกอะไรคนที่นั่ง ผมจะปลดแล้วนะครับ โอ้ โอเคครับ ก็การทำงานก็จะประมาณนี้มองกันทันไหม โอเคครับ เราก็มาถึงระบบที่ 2 แล้วนะครับ เรียกว่า Torsion Beam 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 เห็นไหมครับ มันจะเป็นคาน ยาวอย่างนี้ แล้วก็ มันไอตัว lower arm เดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับ มันจะไม่มีนะครับ มันเหมือนมันจะเป็นชิ้นเดียวเชื่อมแบบ ไปนี่เลย นะครับ แล้วก็เน้นเรื่อง bush ของตัว จริงๆ ตรงมุมข้างเนี่ยของ Torsion Beam เนี่ยเขาเรียกว่า Trailing Arm ครับ เหมือนใช้บูชในการบิดตัวเอานะครับ ครับ โอ้ ก็เหมือนเดิม ปลอดภัยเพราะอะไร เพราะว่าตอนที่ผมยก ผม นอนแล้วมันก็ไม่ได้ทับตัวผมตั้งแต่แรกนะครับอันนี้ก็ผมก็ยกสูง 8 เซนเท่ากันนะครับ ทีนี้ถามว่าอะไรเนี่ยจำลองเหตุการณ์เดียวกันเลย ฝั่งเนี้ยเราไป เหยียบเหมือนขึ้นเนินขึ้นมาฝั่งเนี้ยคนที่นั่งซ้ายก็ ตัวนี้ก็ทำงาน คิดว่าน่าจะทำได้ดีกับคนฝั่งนี้นะครับ ครับ แล้วก็ ส่วน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ หรือไปเหยียบลูกหินนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนั่งอยู่เฉยๆ ฝั่งเนี้ย ตัวเนี้ย ทิ้งลงมาเห็นตรงที่เนี่ยนะครับ ผมวัดไปแล้วมันทิ้งลงมา 8 มิลนะครับ บอกแล้วว่าเราวัด feeling ไม่ได้เดี๋ยวก็เอาตรงนี้ลองมาคำนวณแล้วกันนะครับ ว่า มันเปลี่ยนแปลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันตกมา 8 มิลมันเกิดอะไรขึ้นกับไอ้คนนั่งฝั่งขวาหลังเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าเหมือนมันให้ตัวได้น้อยกว่าใช่ไหมครับความรู้สึกเขาก็อาจจะรู้สึกได้ว่า มันไม่สามารถที่จะ absorb แรงจากฝั่งนู้นได้ หมดนะครับ เนี่ยมันก็เลยทำให้ อาจจะ มีเอฟเฟกต์ตรงนั้นเกิดขึ้น โอเค ก็เดี๋ยวก่อนที่ เดี๋ยวผมก็จะทำเหมือนเดิมก็คือจะปลดแม่แรงแล้วก็ใส่ขาตั้งกล้องให้ดูฟังก์ชันก็เราก็ ตอนที่ดูน่ะก็เน้น โช้คกับ ตัว arm ตัวยาวตัวนี้ครับ ก่อนที่จะไปนั้นผมเสริมนิดนึง ดีมากเลยตรงนี้ คือ ถ้าใครเคยดูแอนิเมชันฝรั่งเนี่ย torsion beam เขาบอกว่าเวลามันเด้งเนี่ยมันจะเด้งขึ้นเด้งลงพร้อมกันอันนี้ก็ไม่รู้นะครับจากที่ผมทดลองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามในแอนิเมชันก็ เพื่อนๆลองตัดสินใจพี่ๆลองตัดสินใจกันดูนะครับแต่ที่ผมดูแล้วเนี่ยมันก็ดีไปดีครึ่งหนึ่งก็คือ มันยกแล้วข้างนี้ก็ยังให้ตัวลงมาได้ ก็ยังดีกว่าที่นึกว่ายกแล้วไอ้นี่ก็ยกแต่การให้ตัวลงมาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ตั้งแต่แรกว่า น่าจะเกิดจากไอการบิดของลูกยางด้านหน้าเนี่ยเพราะมันเป็นคานแข็งอย่างนี้เลยใช่ไหมครับจริงๆมันควรจะลงไม่ได้ด้วยซ้ำไปเนี่ยเป็นเพราะว่าบูทยางที่ใหญ่มากแล้วก็เขาดีไซน์มุมให้มันบิดได้นิดหนึ่งมันก็เลยลงมาได้8มิลนะครับอันนี้คือข้อดีจากที่ ทฤษฎี theory กันมากเหลือเกินว่ามันบึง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 ทั้งคู่อันนี้ก็ดีขึ้น แล้วก็เสริมอีกนิดนึงว่าเรื่อง torsion beam เนี่ย จะมีในรถตั้งแต่ 600,000 ลงมาครับ ระบบ torsion beam เนี่ยก็เราก็เห็นแล้วว่ามันมี beam เดียวมันมีชิ้นส่วน แค่นี้มันก็เลย ราคาถูกครับ ก็มีแล้วก็อย่าง นะครับแล้วก็เรื่องของการทำงานของเขา efficiency ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ได้เท่านี้ ก็ เดี๋ยวผมถ่ายแล้วก็ลืมบอกของ Multilink เนี่ย มันแพงครับมันมีหลายลิงก์อ่ะแล้วมันก็เลยให้อิสระกันได้ครับ โอเคไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันการทำงานกัน โอเคครับผมใส่ขาตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวเราก็ดูโช้คกับดูไอตัว trailing arm แล้วกันนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงไหม ผมก็ลองแล้วแหละมันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงครับก็ลองสังเกตดูกัน โอเคครับก็จะประมาณนี้มองกันทันไหมครับก็ลองไปกอดู
ครับก็ บอกแล้วว่าเราวัดที่ความรู้สึกไม่ได้จริงๆก็เลยอาศัยระยะตรงนี้แล้วกันนะครับเป็น draft คร่าวๆแล้วกันครับก็เป็น A1 ก็เป็นของ Multilink A2 ก็ที่เดียวกันครับเป็นของ Torsion Beam A1 ที่30 มิลนะครับถ้าตีว่าเขาทำงานได้ 100% A2 ที่8 มิลก็ คูณไขว้กันนะครับ หารกันก็จะได้ประมาณ 27% นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าอันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องก็ได้อะไรเงี้ยครับก็มันแค่เป็น guideline เป็น draft เฉยๆก็ไปทดลองขับขี่กันอีกทีนะครับถ้าใครก็ อยากจะให้ชัวร์นะครับผมก็ถ้าซื้อรถเป็นล้านแล้วก็พี่ก็ลองตัดสินใจนะครับว่าพี่จะเอาระบบตัวไหนดีระหว่าง Multilink หรือ Torsion Beam ครับก็เป็นทางเลือกนะครับก็บอกแล้วความรู้สึกคนเรามันไม่เท่ากันบางคนก็รับได้ก็โอเคครับก็เราไปลองทดลองขับดูครับขอบคุณครับสวัสดีครับ